ตามธรรมเนียมนิยมการสร้างปืนใหญ่จะให้เกียรติแก่วิศวกร หรือนายช่างที่ควบคุมการหล่อปืน ด้วยการจารึกนามไว้ที่บริเวณส่วนท้ายของปืน เช่นปืนใหญ่ลมประไลกัน จารึกคำภาษาอังกฤษว่า เจเบรังเย และปืนใหญ่ปีศาจเชือดฉีกกิน จารึกคำภาษาอังกฤษว่าบรรจงรจนา ซึ่งทั้งสองคำนี้เป็นบุคคลคนเดียวกัน คือนายช่างชาวฝรั่งเศส เจเบรังเย ที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงบรรจงรจนา และยังมีการจารึกลวดลายหรือสัญลักษณ์อื่นๆอีก เช่นซุ้มเรือนแก้วที่รูชนวนปืนใหญ่ไว้อันนบ สื่อแทนประเทศไทย รูปขวดน้ำหอมที่รูชนวนปืนใหญ่ลมประไลกัน สื่อแทนประเทศฝรั่งเศส และรูปสิงโตจีนจับลูกแก้วที่บริเวณเพลาปืนใหญ่พญาตานี สื่อแทนนายช่างจีนฮกเกี้ยน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย